ไวรัสเหรอ งั้นแกจะบอกว่าไอ้เรื่องเลวร้ายทั้งหมดนี่เกิดขึ้นเพราะไวรัสที่แกสร้างขึ้นสินะ ไหนบอกมาสิ คิดยังไงถึงสร้างไวรัสนี่ขึ้นมา
คุณนักสืบ คุณมีลูกหรือเปล่าครับ
จากที่ผมได้เคยวิเคราะห์ไวรัสซอมบี้ใน All of Us Are Dead มาหลายครั้ง ดูเหมือนว่าไวรัสตัวนี้นะครับจะเด่นชัดไปที่การวิวัฒนาการเรื่อยๆ และไม่สามารถหายารักษาได้ จึงทำให้ทางแก้ทางเดียวคือ ต้องทำลายผู้ติดเชื้อทั้งหมดด้วยระเบิดเท่านั้น โดยแนวคิดนี้ก็ได้มาจากครูวิทย์จากการที่เขากลับใจและช่วยสายสืบ แต่ จากที่ผมได้ลองย้อนดูเรื่องราวของครูวิทย์มาตลอด ก็พบว่ามีบางสิ่งแปลกๆอยู่ สรุปครูวิทย์กลับใจแล้วจริงไหม เชื้อไวรัสตัวนี้ไม่มีวิธีรักษาแล้วจริงหรอ งั้นวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอไขความลับไวรัสซอมบี้ใน All of Us Are Dead
ผมมันเห็นว่าเป็นเรื่องสนุก ทำเหมือนกับลูกชายผมเป็นของเล่น
ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับไวรัสตัวนี้คร่าวๆกันก่อน เริ่มจากการที่ลูกชายครูวิทย์จินซูโดนแกล้งและถูกบูลลี่มาตลอด ครูวิทย์ที่เป็นพ่อก็พยายามทุกวิถีทางในการแก้ปัญหานี้ แต่ก็รู้ๆกันอยู่
ให้เขียนขอโทษนี่เลยที่เรียกว่าทำโทษ
พวกเขายังเด็กนะ พวกเขาขอโทษและสัญญาแล้วว่าจะไม่ทำแบบนั้นอีก เดี๋ยวก็จะมีการประเมินแล้ว มันจำเป็นต้องเอาเรื่องแบบนี้มาทำให้เสียชื่อด้วยเลย
ครูวิทย์ไม่มีทางเลือกเลยตัดสินใจที่จะแก้ปัญหาด้วยตัวเอง เขาใช้ความรู้ที่มีสกัดฮอร์โมนของหนูที่ประสาทแตก แล้วเอามาดัดแปลง แต่ปัญหาคือเขาดันฉีดฮอร์โมนให้ลูก โดยไม่ได้ทดสอบอะไรเลย กลายเป็นว่าจากฮอร์โมนที่ตั้งใจจะเปลี่ยนลูกให้แกร่งขึ้น กลายเป็นไวรัสซอมบี้สายพันธุ์ใหม่ โอเค มาเข้าเรื่องกันครูวิทย์ได้ย้ำนักย้ำหนาว่ายังไงนะครับ ก็ไม่มีวิธีรักษาไวรัสตัวนี้แล้ว สิ่งที่ทำได้คือ แค่ให้ยาระงับประสาทเพื่อชะลออาการติดเชื้อ เหมือนที่เขาทำกับฮยอนจู
อย่าหวังอะไรลมๆแล้งๆดีกว่า
ถึงแม้ผมจะเคยบอกว่าเขาก็เป็นเซลบี้เหมือนกับกวีนำอึนจีและคุณนัมรานี่แหละ แต่พอดูอีกทีทำไมลักษณะของเขาถึงเหมือนซอมบี้มากกว่าล่ะ ทั้งที่เซลบี้นะครับจะมีรูปร่างเหมือนคนปกติ และหากเราสังเกตดีๆ ไวรัสนะครับมันแพร่แบบแสดงออกในตัวของเขา ซึ่งมันก็ดันไปเข้าข่ายของซอมบี้อีก นักวิทยาศาสตร์ได้ให้นิยามว่า หากใครที่เป็นซอมบี้ ไวรัสมันจะเข้าควบคุมสมองเพื่อควบคุมร่างกาย
เมื่อใครได้รับเชื้อเข้าไปหัวใจเขาจะหยุดเต้น มีเพียงไวรัสที่รอดตายและไปกระตุ้นก้านสมองเพื่อควบคุมร่างกาย เหมือนกับกำลังควบคุมศพ เราไม่มีทางช่วยคนที่ตายแล้วได้ครับ
สิ่งนี้เลยทำให้คนที่เป็นซอมบี้จะมีเส้นเลือดขึ้นชัดและมีตาสีแดง แต่ที่เซี่ยวบี้ไม่มีเพราะสมองของพวกเขาไม่ได้ตาย ไวรัสเลยทำหน้าที่เก็บตัวอยู่เฉยๆ แล้วให้สมองคนนั้นคิดไปเหมือนเดิม โอเค หลายคนอาจจะงงว่าแล้วที่พูดมาทั้งหมด มันเกี่ยวอะไรกับการที่ผมบอกว่าครูวิทย์แปลกๆ ผมต้องการจะบอกอะไรกันแน่ งั้นให้ทุกคนนะครับมาลองสังเกตฉากนี้ดีๆ มองเผินๆเราอาจคิดว่าครูวิทย์ว่างๆ เลยดูรอยข่วนที่อยู่บนมือของเขา แต่พอเขาหันมือซ้ายเราก็จะเห็น
Here I come. Oh, here I come.
แผลมันคุ้นๆเนาะ เหมือนเคยเห็นที่ไหน อ่าฮ่า เหมือนแผลของคู่คังเลย นั่นก็คือแผลที่โดนซอมบี้กัด อ้าว นั่นแปลว่าครูวิทย์โดนซอมบี้กัดอยู่แล้ว แต่เขาไม่เป็นอะไรเลย ไม่เป็นซอมบี้หรือเป็นเซลบี้ ยังเป็นคนปกติ 100% คำถามคือเป็นไปได้ยังไง ครูวิทย์เขามีความพิเศษยังไงหรือเปล่า ทำไมไวรัสทำอะไรเขาไม่ได้เลย หรือถ้าคิดแบบมีหลักการนะครับ ครูวิทย์เนี่ยเขาอาจจะสร้างวัคซีนไวรัสได้แล้วนั่นเอง หลายคนคงบอกไม่ใช่ละ ในเมื่อนักวิทยาศาสตร์ก็บอกอยู่ว่าคนที่ติดเชื้อไวรัสคือคนที่ตายแล้ว ทำยังไงก็แก้ไม่ได้ แล้วมันจะมีวิธีรักษาได้ยังไง คำตอบคือใช่ครับ แต่ผมจะบอกว่าวัคซีนกับยารักษามันต่างกัน วัคซีนนะครับคือภูมิคุ้มกันที่จะทำให้มนุษย์ไม่ติดเชื้อจากไวรัสตามชนิดของมัน แต่ยารักษาคือยาที่จะไปทำลายเชื้อไวรัสให้หมดไป มันคนละอย่างกัน นั่นหมายความว่าครูวิทย์นะครับอาจคิดค้นวัคซีนสำหรับป้องกันการติดเชื้อได้แล้ว เราจะเห็นว่าการที่ครูวิทย์มัดจินซูกับเมียเขาไว้ที่บ้านได้ อย่าลืมว่าตอนนั้นเขาก็ไม่ได้รู้เลยว่าไวรัสเนี่ยจะทำให้คนกลายเป็นซอมบี้ นั่นแปลว่าเขาจะเริ่มมัดจินซูตอนที่กลายร่างไปแล้ว แล้วเราคิดดูว่าเขาจะมัดได้ ยังไงนะครับก็ต้องมีพลาดโดนกัดบ้างแหละ
พ่ออยากตายแล้วหรือไงครับ ผมฆ่าพ่อดีไหม ได้โปรดเถอะพอได้แล้ว
โอเค แปลว่าตอนนี้เรามั่นใจได้แล้วว่าครูวิทย์โดนกัด แต่พอวัคซีนเลยอาจทำให้เขาไม่เป็นอะไร หลายคนอาจจะยังงงว่าแล้วถ้าครูวิทย์มีวัคซีนจริง ทำไมพอเขาโดนกัดที่โรงพักเขาไม่เห็นเหมือนคน 100% เลย คำตอบคือเพราะไวรัสนะครับมันมากเกินไป การที่ครูวิทย์ยังเป็นคน 100% จากการที่โดนจินซูกัดเพราะมันมีแค่รอยกัดเดียว มีซอมบี้กัดแค่1ตัว แล้วเราหันมาดูซอมบี้ที่กัดเขามีตั้งกี่ตัว
เร็วเข้าหนีไป
บอกเลยว่าอย่างเยอะ สิ่งนี้เลยทำให้เขารับไวรัสที่มากกว่าเก่า วัคซีนที่ฉีดเข้าไปเลยมีปริมาณไม่เพียงพอ เราจะเห็นว่าการที่ครูวิทย์มีเส้นเลือดที่ชัดเจน และตาที่แดงเหมือนซอมบี้ เพราะเขานะครับก็จะกลายเป็นซอมบี้อยู่แล้ว แต่วัคซีนที่ฉีดเข้าไปมันพยายามสู้อยู่ เลยทำให้เขายังสามารถประคองสติแล้วเดินต่อไปได้ ผมเชื่อว่าหลังจากนี้ เขาน่าจะรีบกลับไปเอาวัคซีนที่แอบไว้ และหนีออกจากฮโยซานนั่นเอง
ใครตายมันต่างกันตรงไหนพวกมันก็ชั่วเหมือนกันหมดนะ
เป็นประสาทหรือไง
และนี่นะครับก็จะเป็นการคาดเดาของผม ใครคิดเห็นยังไงหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ